ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ น้ำฝนเปิดใจเรื่องความรัก น้ำฝน กุลณัฐ ย้อนอดีตรัก โดนบอกเลิกฟ้าผ่า คบพระเอกรุ่นน้อง จนถึงวันที่เจอรักแท้ น้ำฝน กุลณัฐ นักแสดงที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมายาวนาน จากนางเอกสาวขวัญใจแฟนๆ สู่ตำแหน่งผู้จัดละคร โดยปัจจุบันเธอได้เป็นคุณแม่ หลังพบรักสามีจอร์แดน วินเทอร์ มหาเศรษฐีพันล้าน ผันตัวมาเป็นผู้จัดหลายปีแล้ว เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็โอเคนะคะ เรื่องแรกกดดันสุด เพราะเรานึกภาพไม่ออก เราเคยแต่อยู่เบื้องหน้า และศึกษาจากคนเบื้องหน้า พอมานั่งเป็นผู้จัดจริงๆ มันต้องใช้ความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์เยอะเหมือนกัน ตอนนี้โอเค เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ส่วนงานเบื้องหน้ายังไม่ทิ้งหรอกค่ะ เพราะงานตรงนี้ยังมีเสน่ห์ที่เราชื่นชอบอยู่ แต่เราอาจมีข้อจำกัดมากขึ้น เพราะเราเป็นแม่อาจจะมีเวลารับงานได้ไม่เต็มที่ ทำงานแน่น มีเวลาให้ครอบครัวไหม มีค่ะ ครอบครัวเป็นตัวแปรสำคัญในการรับงาน เราไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้ว และทางสามีของฝน เขาให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวมาก ซึ่งฝนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดี ใน1สัปดาห์ เราแทบจะนับครั้งได้ ที่เขาจะไม่กินข้าวกับเรา ถามว่าวันนี้กินอะไร ทำอะไรมา เขากินหมด ในขณะที่เราเป็นผู้หญิง ทำงานเยอะ แต่สามีอยากให้อยู่บ้าน ฝนเป็นคนทำงานเยอะ หาเรื่องออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน จนสามีบอกว่าอยู่บ้านบ้างได้ไหม ฝนก็บอกว่าขอไปข้างนอก เพราะเราเบื่อ เขาบอกว่าไม่ได้ให้เราหยุดนะ แต่ขอให้อยู่บ้านบ้าง แต่เราก็มีความเป็นแม่นะ ไปรับส่งลูก กลับบ้านเก็บบ้าน ทำอะไรให้เขาทาน ขณะที่เรามีกิจกรรมของเราด้วย แต่ถามว่ามีปัญหาในครอบครัวไหม ไม่มีหรอกค่ะ ข้อดีของสามีฝนคือ เขาเป็นคนบ่นแล้วจบ ไม่มีจุกจิก ไม่พูดถึงอดีต บวกกับตัวเราเองก็ไม่ใช่คนจุกจิก เรามองว่าเขากับเราอยู่มา5วัน มีวันหยุด2วัน เขาไปกับเพื่อนก็คงไม่เป็นไร ไม่ค่อยมีทะเลาะกัน รักครั้งแรก ฝนเคยรักกับผู้ชายในวงการมาก่อน ความสัมพันธ์ครั้งนั้นไม่มีใครรู้ เพราะเป็นพระเอกในฝันของเพื่อน ที่อาศัยยืมมือเราให้ไปชอบ รักกันนาน 7-8 เดือน ก็เลิกกัน ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเขามีอีกคนอยู่แล้ว แล้วก็กลับมารักคนในวงการอีก เขาเป็นน้องใหม่ เขาเพิ่งเข้ามาในวงการ เราสองคนคบกันแล้ว เขาก็ดังมาก ที่เราเลิกกันวันที่เขามาพูดกับเราแบบนี้ว่า เลิกกันเถอะฝน แล้วเราก็เฮ้ย 2-3 วัน เขาก็โทรมาร้องไห้ ร้องไห้เหมือนเด็กเลย เขาบอกว่าฉันรู้ว่าในอนาคตฉันต้องเสียใจกับสิ่งที่ฉันทำ แต่ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtoday.com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ